สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพคุณโสพลหลายชูไทยนะครับกับคุณ Mr. สเตอร์เจ,สเเจวสวนะครับอันนี้วันนี้เป็นชาวต่างชาติเลยนะครับขเขาได้เชิญครับ <novelty> อ,อ๋อคุณโสพลน,น่าจะเคยมาคุยกันแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมจำได้<ช>ครับเชิญครับ โอ้วันนี้เป็นชาวต่างชาติเลยนะครับเป็นฝรั่งนะครับผมอาจจะมีปัญหานิดนึงเพราะว่าผมเป็นมังคุดนะฮะเดี๋ยวต้องให้อาจารย์พิเชษช่วยผมนิดนึงนะฮะเดี๋ยวคุยกับคุณโสพลกันครับคุณโสพลมาครั้งที่แล้วเราคุยเรื่องของแพ้่อากาศไปมีกลไกย้อนด้วยแล้วก็มีเรื่องลูกน้องใช้ลูกน้องทํางานหนักด้วยไม่ไม่ไม่เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ ก็จากคราวที่แล้วที่ที่หลังจากที่ผมบิมไปก็ได้ผลดีนะครับตอนนั้นเดี๋ยวช่วยเล่านี้ว่ามีอาการอะไรถึงตอนนั้นที่ที่ผมเป็นก็คือมีกดไหลย้อนมีกดไหลย้อนมีแพ้อากาศมีแพ้อากาศแล้วก็มีไหลติดอะไรตรงนั้นจ้าหลังจากที่บีมปุ๊บเนี่ยก็ได้ผลดีอก็เกิดความเชื่อมั่นแล้วอาจารย์ก็ได้กรุณาอธิบายผมก็เอาละต่อไปนี้ชีวิตก็จะต้องเป็นหนุ่มมากขึ้นอ่าก็หวังว่าในเมื่อ เราบีมแล้วมีภูมิต้านทานพร้อมแล้วเนี่ยอาการที่เราจะเคยเคยเป็นหวัดเคยเจ็บคอบ่อยๆอย mm hmm. อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราต้องไม่เป็นละตั้งตั้งความหวังไว้ว่าไม่เป็นละต่อไปนี้ในเมื่อเราบาลานซ์อิมูลกัเราแล้วเราต้องไม่เป็นหวัดละเราต้องไม่เจ็บคอละ mm hmm. ที่ไหนได้พอหลังจากไปลายเดือนอ,อพฤษภาอาการเป็นกลับมาอีกเหมือนอันเลยอันนั้นเลยผมก็เริ่มผิดหวัง ผิดหวังบีมอมันหรือมันยังไงกันแน่หรือมันจะได้แค่กดไหลย้อนแหละนะเราก็คงไม่ไม่โชคดีขนาดทุกอย่างใช่นะครับก็เออก็กลับไปหาหมอกลับไปหาหมอเพราะว่าอาการรู้สึกจะเป็นมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็กลับไปหาหมอหมอก็ทําแบบเดิมก็คือจ่ายยาค่าเชื้อแบบเดิมจ่ายยารักษาอาการแบบเดิมจะไปพ่นยาแบบเดิม ตอนนั้นผมก็หยุดเลยผมก็ไม่บินต่อกออ็ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์อาการไม่ดีขึ้นยาหมดก็ต้องกลับไปหาหมอใหม่หมอท่านใหม่ก็เปลี่ยนยา mm hmm. เปลี่ยนยาเสร็จเนื่องจากพอมีความรู้เรื่องอยาบ้า,บางก็รู้ว่ายากลุ่มที่สองที่หมอให้เนี่ยก็เหมือนกับเมื่อกี้เพราะว่าใช้สิทธิประกันสังคม uh huh. นะครับก็ไม่คิดว่ามันจะได้ผลหรอก mm hmm. ไม่คิดว่าจะได้ผลแต่ หมอสั่งก็ต้องทําตามนะครับแล้วผมก็ได้ยาหยุดการไอแบบเดิมมาอีกเพราะว่าหมอคงดูประวัติเก่าว่าเคยหมอ<า>คนก่อนาทาอย่างไรก็ให้ผมทําอย่างนั้นเพราะผมทานมาได้สักประมาณสองสามวันผมก็ชักไม่แน่ใจว่าเอ๊ะบิมที่เราว่ามันมันมันไม่ได้ผลกับเราเนี่ยนะครับ,รบแต่พอเราหันกลับมาใช้การรักษาทางทางหลักเนี่ยแบบที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ดีขึ้น หรือเราจะกลับไปทางองกลับไปดูสักทีนะอ่าท้าพิสูจน์อีกรอบนึงคราวนี้ผมก็เลยทานมาทั้งสองอย่างคือบีมด้วยทานยาด้วยอาการดีขึ้นดีขึ้นเร็วเร็วด้วยครับคือผมก็คาดว่าฮผมต้องไอแบบเดิมเปสักสองสามเดือนละวแงเลยปรากฏว่าในช่วงประมาณห้าวันให้หลังเลยอะไรเงี้ยครับอาการเหล่าเนี้ยหายรวดเร็วมากถึงไม่ถึงแม้ไม่หายขาดเนี่ยแต่เรารู้สึกได้เลยซึ่งจาก ประสบการณ์หรือจากความรู้เท่าที่มีเนี่ยเราก็รู้ได้รก็ได้ว่าตรงๆเลยนะครับไม่ใช่ยาจากโรงพยาบาลแน่เชื่อมั่นละครั้งนี้ไม่ใช่แน่นะฮะแต่มันเกิดอะไรขึ้นครับนะครับก็ก,ก็ย้อนกลับมาย้อนกลับมาใช้กลับมาบีมอีกครั้งหนึ่งแล้วอาการเราก็ก็หายไปสงบไปจนเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมาเป็นอีกเป็นอีกคราวนี้ผมก็เลยรู้แล้วว่า จากคราวที่แล้วเนี่ยการการการที่เราใช้บีมเนี่ยม,มันช่วยแน่มันให้ผลแน่ถึงแม้เราจะไม่ได้โชคดีเหมือนกับสองท่านที่ที่เมื่อกี้พูดมาคือไม่เป็นหวัดตลอดปีเลยในช่วงต้นที่ผมมีมีอาการติดเชื้อที่หมอว่าเนี่ยตอนหลังหมอก็ให้ให้สตาร์ทด้วยอะม็อกซิ l ซิลินะครับซึ่งผมก็รู้ว่าไม่หายหรอกอนะฮะแต่ผมก็บีมร่วมไปด้วยพอบีมได้สองสมวันเออาการดีขึ้น คือจากเดิมเนี่ยสองสามเดือนสองสามอาทิตย์อพอมาตอนนี้เนี่ยพอเป็นเพราะผมรีบกลับไปหาหมอก่อนได้ยามาเหมือนเดิมคราวนี้ผมไม่กินยาหยุดหยุดการไอเลยเพื่อจะทดสอบว่าบิมเนี่ยช่วยได้ไหมช่วยได้จริงไหมนะฮะเพราะอาการเนี่ยถึงแม้เราจะไม่รู้ว่ามันเป็นเชื้อโรคตัวเดียวกันหรือเป็นอาการอะไรกันแต่สันนิฐานว่าจากสิ่งที่เป็นเหมือนเหมือนกันใช้ใช้ใช้สมมติฐานนี้แล้วกันก็ลองดูผมก็รับประทาน อะม็อกซิซิลินเนี่ยไปแค่สองครั้งแล้วก็หยุดเธออันนี้เนี่ยเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับอย่าลองเป็นแบบเอออันนี้ไม่ดีนะฮะอันนี้อันนี้ไม่อันนี้จริงๆแล้วไม่ถูกต้องครับทั้งที่รู้แต่ว่าเนื่องจากเรารู้ว่ามันไม่ช่วยเพราะงั้นเราลองหยุดแล้วบิมต่อเลยอืมแล้วก็ใช้ยาควบคุมภูมิแพ้เพียงอย่างเดียวก็คือลอราชาดินนะครับซึ่งหมอให้มาเจ็ดเม็ดครับ ตปรากฏว่าครั้งหลังเนี่ยหายอื่าใช่ไหมฮะก็รู้รู้ว่าโอเคถึงบิมเนี่ยไม่ใช่ยาวิเศษหรอกครับที่จะกินเข้าไปแล้วเราจะกลายเป็นอมตะกลับไปกลายเป็นเด็กอีกทีหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอยู่มันก็มีเช,<ร>ชื้อโรคมีมลพิษที่จะคอยเข้ามาทําร้ายร่างกายเราจช่ครับเดี๋ยวผมขอขอเรียนถามอาจารย์นิดหนึ่งว่าจากการที่เป็นๆหายหาย ไอ้หายเป็นๆมาอยู่อย่างนี้เนี่ยมันมันเกิดจากสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นจากอะไรครับถ้าจะให้เดาเดาได้สองอย่างอย่างแรกคือจากสภาวะแวดล้อมว่าอยู่ในสภาวแวดล้อม<ช>ที่มีเชื้อหรือเปล่าอยู่ใกล้คนที่ติดเชื้อหรือไม่คืออย่างที่อาจารย์พิเชษพูดบ่อยๆว่าบิมช่วยได้แต่อย่าท้าทาย <c oughs> คืออย่าไปรับเอาเชื้อเขาเข้ามาอ่าแล้วก็มาลองอ่าแล้วก็มาลองว่าฉันจะเป็นไหมอย่างนี้นะ อีกอันหนึ่งก็คือสภาพร่างกายในขณะนั้นว่าทำงานหนักเจอมลภาวะที่จะทำให้ร่างกายมันอ่อนแอหรือระบบภูมิคุ้มกันเพี้ยนไปบ้างหรือไม่น่าจะเป็นสองอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับไปพิจารณาว่าโดยสิ่งแวดล้อมไม่สิ่งแวดล้อมกับการทํางานเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็เป็นอย่างที่อาจารย์ว่าคือผมก็มักจะ คือหลังจากที่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยบีมแล้วก็ไปหมดทุกที่ศูนย์การค้าช่วงคน้นแอะอัดยังไงมั่นใจมั่นใจตอนนี้เริ่มมั่นใจแล้วตอนนี้อตอนนี้ก็รู้แล้วว่าก็อย่างที่บอกครับคือว่า,าไม่ใช่ถึงแม้นไม่ใชเ่เรียกว่าอาหารเสริมหรือสิ่งวิเศษที่จะทําให้เราเนี่ยคือปลอดเลยไม่เจ็บป่วยแต่ก็ช่วยในเรื่องของการส่เรงเสริมสุขภาพ นะครับก็ก pues <c oughs> <art> ็เลยย้อนกลับมามั่นใจเหมือนเดิมก็ทุกวันนี้ก็ยังรับประทานอันนี้ซึ่งมันก็จะช่วยโรคอาการอื่นๆด้วยใช่ไหมครับถูกครับผมก็เลยเลยเชื่ออย่างนั้นกดไหลย้อนหายไปอ่านั้นก็ก็ก็หายไปหวัดก็ดีขึ้น ที่ไอที่อ๋อครับครับตรงนี้ก็ค่อ,คอ,คอยๆไม่ใช่หวัดดีขึ้นคือผมอะดีขึ้นร่างกายดีขึ้นนะฮะ <laughs> แหมถ้าวัดดีขึ้นก็ดีนะฮ <laughs> ะนะฮะก็เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพอย่างที่บอกว่าบิมเข้าไปช่วยในเรื่องขององค์รวมของร่างกายนะครับคราวนี้มาถึงคุณเจบ้างดีกว่าซึ่งคุณสมพลเองก็เป็นคนแนะนํา <c oughs> ให้คุณเจรู้จักกับบิมครับวันนี้ผมเลยภาคภูมิใจด้วยนะครับเป็นเป็นภาคต่อก็คือตอนช่วงที่ผมดีจากจากบิมนะครับโดยปกติแล้วทุกอาทิตย์ คุณเจกับผมครับพร้อมกับลูกๆเนี่ยเราจะไปเล่นบาสเกตบอลด้วยกันนะครับซึ่งจากเดิมก็เล่นเล่นมาได้น,นิดหนึ่งก็เล่นไม่ไหวแล้วครับก็วิ่งตามลูก,ลกอะไรนะอย่างนั้นครับก็คุณเจหายไปไปกลับไปอเมริกาผมก็มารู้จักบิมซึ่งในก่อนช่วงนั้นเนี่ยตลอดสองปีผมเล่นบาสเกตบอลไม่ได้ได้แต่วิ่งอยู่ข้างสนามคอยเป่านกหวีดให้เขาคุณเจกลับมาถึงเห็นผมเล่นบาสเกตบอลคุณเจถามว่าเฮ้ยคุณไปทําอะไรมาอ uh. ผมบอกคุณเจอยากรู้จริงๆเหรอก็เลยเล่าเรื่องบิมให้ฟัง